สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดเส้นหมี่นะครับ สูตรคำนวณอยู่ตรงนี้ทุกท่าน หลัก 10 ได้ 7 8 9 หลักหน่วยได้ 1 2 3 4 5 มัดกันได้ชุดเต็มตามที่เห็นเลยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยาอยู่ตรงนี้นะครับ วันที่ ต่อมาก็จะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้จับคู่ล่างเหมือนกัน แต่ว่ามีตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของแอดเส้นหมี่ก็คือเลข 9 สำหรับชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ มี 91 92 93 94 แล้วก็ 95 เด่นสุด 2 ชุดก็เห็นจะเป็น 94 กับ 95 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางจับคู่ล่าง มีทั้งชุดเต็ม แล้วก็มีทั้งชุดที่เป็นเลขเด่นนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดชายกูลนะครับ เจ้าของข้อมูลทำได้ทั้งหมด 9 ชุดทุกท่าน มี 47 49 44 89 87 84 39 37 แล้วก็ 34 วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 1 กันยายน 68 มาต่อกันที่แนวทางตำไทยล่างชุดนี้นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 สำหรับชุด 2 ตัวคำนวณได้ 49 40 41 45 43 เด่นสุด 2 ชุดก็เห็นจะเป็น 49 กับ 40 ทุกท่าน 49 กับ 40 เป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 ตัวเดียว ชุดเด่นก็เห็นจะเป็น 57 นะครับ ชุดรองมี 50 51 37 87 แล้วก็ 97 ทุกท่าน 50 51 37 87 แล้วก็ 97 ข้อมูลด้านล่างของแอดเอกเมืองย่า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกรมนะครับ ใบนี้ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดทุกท่าน ก็คือ 64 กับ 94 นะครับ 64 กับ 94 แนวทางสู้สัญจรจัดไปนะครับ ชอบแนวทางของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนคอหวยนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างโค้งสุดท้ายของอาจารย์ ตัวเดียวที่ชอบก็คือ 24 ทุกท่าน 24 รองลงมาก็จะมี 41 43 แล้วก็ 47 มาไปลุ้นกันนะครับ ข้อมูลด้านล่างโค้งสุดท้าย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านบนโค้งสุดท้าย 2 ตัวชุดเดียวที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือ 49 นะครับ 49 3 ตัวชุดเดียวที่ชอบก็คือ 749 แล้วก็จะมีชุดรองด้วยนะครับ ชุดรองของอาจารย์มี 549 349 แล้วก็ 149 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดคนคอหวย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มบรบือนะครับ แอดหนุ่มบรบือคำนวณได้ 01 02 09 61 62 แล้วก็ 69 ทุกท่าน ทั้งหมดก็ 6 ชุดนะครับ ส่วนวันที่ใบนี้อยู่ด้านล่างนะครับ 1 กันยา 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนัน ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 6 ก็มาทั้งสองเลยนะครับ ส่วนชุด 3 ตัว นี่มาตรงๆเลยนะครับ เข้าตรงๆเลยทุกท่าน 865 2 ตัวก็มี 65 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 9 2 ตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน มี 54 57 74 24 90 แล้วก็ 91 สำหรับข้อมูลชุด 3 ตัว ให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุด มี 754 724 แล้วก็ 749 ทุกท่าน 754 724 แล้วก็ 749 แนวทางของแอดนัน มาต่อกันที่ 2 ตัวด้านบนชุดเต็มนะครับของแอดนาคีโนนะครับ ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นสรุปด้านบนด้านล่างนะครับของแอดใต้น้ำ 3 ตัวของอาจารย์สรุปได้ 3 ชุดนะครับ ได้ 578 548 แล้วก็ 748 ข้อมูลด้านล่างมี 8008 6006 นะครับ ตัวเด่นบนของอาจารย์ได้ 5 นะครับ ส่วนตัวเด่นด้านล่างของอาจารย์ได้ 0 ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางขนมไทยของแอดคนสุราษฎร์ ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์มี 409 816 403 437 2 ตัวมี 09 16 03 37 06 แล้วก็ 19 ทุกท่าน แนวทางขนมไทยของแอดคนสุราษฎร์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวยนะครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัว หลักร้อยคำนวณได้ 025 6 7 8 9 แล้วก็ 2 ตัวคู่สลับด้านบนคำนวณได้ 70 71 แล้วก็ 72 มัดกันได้ชุด 3 ตัวตามที่เห็นนะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอดนางพารวย ต่อมาจะเป็นข้อมูลบนนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 741 กับ 751 2 ตัวมี 4151 42 แล้วก็ 52 วันที่ 1 กันยา 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลุงนินนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นของอาจารย์มา 2 ตัวเลยทุกท่านคำนวณได้ 5 กับ 8 นะครับ แต่ว่า 2 ตัว 3 ตัวของอาจารย์ไม่มี 65 นะครับ ไม่มี 65 หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 865 ด้วยนะครับสำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 8 นะครับ 3 ตัวได้ 193 861 แล้วก็ 893 2 ตัวมี 61 81 84 91 93 แล้วก็ 94 แนวทางของแอดลุงนิน 1 กันยายน 68 มาต่อกันที่ชุด 3 ตัวของแอดมิดนะครับ ใบนี้อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด 8 ชุดทุกท่าน ต่อมาก็แนวทางของแอดคุณหญิงงามใจนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 9 2 ตัวที่ชอบก็คือ 94 นะครับ 3 ตัวได้ 194 กับ 794 ต่อมาก็แนวทางของแอดคมให้ไว้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 449 กับ 551 ทุกท่าน 449 กับ 551 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ